สวัสดีครับพบกับผมเซลล์อันนะครับพี่ๆวันนี้ผมนะครับจะมาอัปเดตนะครับรถที่จอดอยู่โชว์รูมฟอร์ดนะครับ VPA เพชรเกษม 77 นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่ามีรถรุ่นไหนคันไหนนะครับที่อยู่ตรงนี้บ้างนะครับไปดูกันเลยครับพี่ๆไปดูกันเลยครับพี่ๆนี่คือโชว์รูมฟอร์ดนะครับ VPA สาขาเพชรเกษม 77 นะครับพี่ๆท่านใดนะครับจะมาดูรถตรงนี้ก็มาได้เหมือนกันนะครับนี่คือเส้นถนนเพชรเกษมนะครับด้านหลังของผมนี่จะมุ่งหน้าไปนครปฐมนะครับด้านหน้าจะมุ่งหน้าไป บางแคนะครับ ตรงนี้จะมีรถนะครับของบริษัทเราเองนะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับมาจอดโชว์อยู่ที่โชว์รูมด้วยนะครับใช้พื้นที่ของนะครับโชว์รูมฟอร์ดนั่นเองนะครับฟอร์ดที่นี่นะครับก็เป็น มีรถป้ายแดงนะครับทุกยี่ห้อเลยของฟอร์ดนะครับทุกรุ่นนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นบริษัทในเครือเดียวกันนะครับจัดอะไรมากมาย นะครับมาดูคันแรกกันครับพี่ๆคันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ4ประตูปี 2022 นะครับในรุ่นมิดนะคันนี้เลขไมล์นะครับไม่ถึงแสนนะครับ ยังอยู่นะครับพี่ๆนะราคาคันนี้อยู่ที่600,000นะครับ79,000นะครับสวยๆ นะครับนี่ เป็นรถนะครับไม่มีนะครับการชนหนักมาเลยนะพี่นะน้ำท่วมไฟไหม้ไม่มี นะครับคันนี้ปี 22 นะครับพี่ๆใครสนใจนะครับเหมือนเดิม นะครับโทรหาผมได้เลย นะครับ มาดูคันต่อมาครับคันนี้ปี 2021 นะครับ Toyota Revo นะครับ4ประตู High Prerunner นะครับนี่ High Prerunner นะพี่ๆนะปี 2021 สีขาวมุก นะครับ 699,000 นะครับมาดูคันที่ 3 คันนี้เป็น Rocco พี่ๆ Rocco ปี 19 นะครับเกียร์ออโต้ นะครับคันนี้เลขไมล์ นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 105,000 นะครับ ใครสนใจนะครับโทรหาได้เลยนะครับดูไว้เลยนะพี่นะสนใจคันไหนก็โทรหาน้องมาได้เลยนะครับคันนี้ 599,000 นะครับ Rocco สวยๆนะครับเกรด A นะครับรถทุกคันเรามีประวัติหมดนะครับ มีประวัติหมดเลยนะพี่ๆนะ ตรงนี้เป็นโชว์รูมฟอร์ดนะครับคันนี้7ที่นั่งนะครับ MU-X นะครับ MU-X ปี 2021 นะครับในรุ่น 1.9 Ultimate นะครับเป็นขับ 2 นะครับพี่ๆคันนี้ราคา 999,000 นะครับ มาดูคันต่อมาคันนี้เป็น Ford Everest นะครับคันนี้ปี 2019 นะครับในรุ่น 2.0 นะครับ Bi Turbo นะครับปี 2019 ครับพี่ๆ 4x4 นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 869,000 นะครับมีรีวิวไว้ให้แล้วนะครับ นี่คือ Ford Everest นะครับ 2.0 Bi Turbo นะครับนี่ สวยๆนะครับสีขาว นะครับ 4x4 ด้วยนะครับคันนี้ มาดูคันต่อมาครับพี่ๆ Ford Wildtrak นะครับคันนี้หลุดจองมานะครับปี 2018 นะครับพี่ๆเป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์100,000นะครับ599,000นะครับ Ford Wildtrak 4x4 นะครับ 2.0 Bi Turbo นะครับในรุ่น Ford นะครับ Ranger นะครับเป็นท็อปสุดนะครับ มาดูคันต่อมาครับ Fortuner นะครับรถ7ที่นั่ง คันนี้ 2.4V ปี 2020 นะครับปี 2020 คันนี้เลขไมล์คันนี้เป็นขับ 4 ครับพี่ๆขับ 4 ด้วยนะครับเลขไมล์ประมาณ 80,000 80,000 นะครับเลขไมล์คันนี้ขับ 4 Fortuner 2.4 V ปี 2020 นะครับคันนี้ 999,000 นะครับ ตรงนี้จะจอดโชว์นะครับมาดูได้ทุกวันเหมือนกันนะครับพี่ๆนะตรงนี้เป็นศูนย์บริการของ Ford นะครับ VPA เพชรเกษม 77 นะครับพี่ๆท่านใดใช้ Ford ก็เอารถมานะครับเช็คระยะได้เลยที่นี่นะครับเปิดบริการทุกวันนะครับมาดูคันต่อมาครับพี่ๆคันนี้ Majesty นะครับยังอยู่นะครับคันนี้ Majesty Toyota Majesty ปี 2020 นะครับเครื่องยนต์ 2.8 เกียร์ออโต้คันนี้เลขไมล์ 64,000 นะครับราคา 1,739,000 เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับปี 2020 เลขไมล์น้อยนะครับคันนี้ประวัติดีนะครับไม่มีชนหนักนะครับแน่นอนนะครับรถผู้บริหารใช้งานมือเดียวนะพี่นะคันนี้ BMW X1 นะครับปี 2019 นะครับคันนี้เลขไมล์ 140,000 พี่ๆราคาปรับลดลงมาแล้วนะจากราคาตอนแรก 999,000 นะครับตอนนี้ปรับลงเหลือ7ขออนุญาตครับ 970,000 นะครับ 970,000 ซื้อสดไม่มีแวตนะพี่ๆนะราคานี้เลยนะครับมาดูคันต่อมา Honda Civic นะครับ 1.5 Turbo นะครับ 1.5 Turbo ปี 2021 นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 720,000 ราคาปรับลดลงมานะครับพี่ๆนะใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับคันนี้เป็น Accord ครับพี่ๆรถผู้บริหารนะครับใช้งานมือเดียวคันนี้ 1.5 EL Turbo นะครับปี 2020 นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่สักครู่นะครับราคาคันนี้อยู่ที่ 799,000 นะครับสำหรับ 1.5 EL Turbo นะครับคันต่อมาครับ Honda CRV นะครับคันนี้ปี 2020 ในรุ่น Minor Change นะครับเลขไมล์ 100,000 ครับพี่ๆคันนี้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 นะครับ 799,000 นะลดราคาปรับลงมาแล้วนะครับ คันต่อมาเป็นรถตู้ครับพี่ๆคันนี้เป็น Hyundai H1 นะครับ Hyundai H1 ในรุ่นปี 2019 นะครับคันนี้เลขไมล์น้อยพี่ๆไม่ถึงแสนนะครับ Hyundai H1 ปี 2019 นะครับเลขไมล์ 80,000 นะครับราคาอยู่ที่ 989,000 นะครับ คันต่อมาครับคันนี้เป็นรถไฮบริดนะครับ Toyota Cross นะครับ HV Hybrid Premium นะครับคันนี้ปี 2020 เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ 1.8 เลขไมล์ 107,000 ครับพี่ๆราคาอยู่ที่ 799,000 นะครับตัวท็อปสุดนะ มาดูอีกคันหนึ่งครับ Honda Accord 1.5 EL Turbo นะครับปี 2019 นะครับคันนี้เลขไมล์น้อยพี่ๆ 89,000 นะครับราคาอยู่ที่ 789,000 นะครับ คันต่อมานะครับคันนี้เป็น Civic FC Civic FC ปี 2018 นะครับในรุ่นสีเทา เลขไมล์ 102,000 นะพี่ๆนะ 479,000 นะครับสวยๆเลย นี่ล้างเฉยๆก็สวยแล้วนะครับนี่ คันนี้ Toyota Camry นะครับ 2.0 ปี 2018 ครับทะเบียนสวยคันนี้ก็มีคลิปวิดีโอให้แล้ว นะครับมีให้แล้วนะ คันนี้ขายราคาอยู่ที่700,000นะครับขออนุญาตครับ 500,000นะครับ 669,000นะครับไม่ใช่ 500,000นะครับขออภัย 669,000นะครับป้ายทะเบียนสวยด้วยนะครับและคันสุดท้ายนะครับ Toyota Camry คันนี้ นะครับ 2.0 G นะครับปี 2019 สีดำ นะครับราคาอยู่ที่ 689,000 เลขไมล์น้อยนะครับเลขไมล์แค่ 80,000 นะครับ ราคานะครับแล้วก็รถที่จอดอยู่ที่นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆทุกท่านใครสนใจนะครับติดต่อโทรหาเซลล์อันได้เลยนะครับนัดดูรถได้ทุกวันนะครับขอให้โทรนัดล่วงหน้า1วันนะครับใครสนใจจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมครับพี่ๆได้ทั้งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ ติดต่อมาได้เลยพี่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ